เพื่อนๆครับนี่คือเหรียญจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับจัดสร้างในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับเพื่อนๆนี่คือจอมพลที่มีประวัติความเป็นมาที่แบบ มากมายนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในการเปิดอนุสาวรีย์นะครับวันที่ ตัวเลขอะไรวันที่แปดนะครับธันวาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกตัวติดนะครับผลิตน้อยยอดนิยมนะครับมีด้วยกันทั้งปี สองสี่ และปี ศูนย์เจ็ด นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ศูนย์หก หรือ ศูนย์เจ็ด นี่แหละจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่แบบพิมพ์เหมือนกันเลยปีต่างกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านหลังนี่จะเป็น อ่าเหมือนดาบไขว้นะครับแล้วก็จะมีดาวอยู่ทั้งหมดห้าดาวนะครับด้านบนจะเป็นพระมงกุฎนะครับ อ่าตรงกลางนี่จะเป็นซุ้มดอกไม้นะครับขัดอยู่ด้วยกันสองฝั่งนะครับเพื่อนๆ จอมพลสฤษดิ์นี่ประวัติความเป็นมาของท่านนี้มากมายจริงๆนะครับ เพื่อนๆครับเลยทำให้เหรียญของท่านเนี่ยมีความนิยมมากๆในการสะสม ซึ่งมีการจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างน้อยนะครับ เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อซูมเข้าไปนะครับจะเห็นการแกะพิมพ์ที่สวยงามคมชัดลึกมีมิตินะครับในตาลึกคมนะครับเส้นกระแสแรงปั๊มด้านข้างนี่จะมีรอยปั๊มคมๆเลยนะครับด้านข้างซ้ายขวาเลยนะครับ เครื่องราชนะครับอิสริยาภรณ์ต่างๆนี่แกะพิมพ์ได้อย่างสวยงามลงตัวนะครับมีเอกลักษณ์นะครับ เห็นไหมครับคมชัดลึกเลยนะครับเนี่ยครับจอมพลสฤษดิ์นะครับผมธนรัตน์นะครับ ด้านหลังนะครับแปดธันวาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ที่ระลึกในการเปิดอนุสาวรีย์นะครับ นี่นะครับดาวคมๆนะครับดาวห้าดวงคมๆเพื่อนๆนี่นะ ดาบไขว้นะครับข้างบนเป็นพระมงกุฎนะครับนี่ พื้นเหรียญตึงเปี้ยเลยนะครับเพื่อนเหรียญนี้จากที่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อ อัปปาก้านะครับผม น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเหรียญนี้ก็ได้รับความนิยมด้วยจำนวนการผลิตที่น้อยนะครับ และก็หลายๆคนที่ศรัทธาในตัวท่านก็นำมา เก็บเป็นที่ระลึกเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าในกลุ่มเหรียญเนี่ยจัดเป็นเหรียญที่ระลึกตัวติดผลิตน้อยหายากนะครับเวลาที่เขา พูดถึงกันเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งในเหรียญตัวติดผลิตน้อยเลยนะครับ นี่เหรียญนี้สภาพสวยเดิมคมชัดนะครับเพื่อนๆมีมิติงดงามน่าสะสมขอบเหรียญด้านข้างจะเป็นขอบเหรียญเรียบแบนนะครับนี่เรียบ เป็นแบบบล็อกกระสาบนะครับเห็นไหมครับบล็อกกระสาบจัดสร้างนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับเป็นหนึ่งในเหรียญที่ระลึกที่น่าสะสมเลยนะครับ แล้วก็ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับกับเหรียญจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับเพื่อนๆเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับสวยงามคมชัดลึกฝากไว้ด้วยครับสำหรับเหรียญนี้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ครับ